มาวานเข่าก็เลยเอาแหมาวานเบิ่งป่า พุ่นน่ะปลาขาวหน้าเป็นตัว ปิ้งแซ่บคือหยังนี่
ไปชิงไง
ยอดปลาเข็งใหญ่ตัวนี่
เออ
เอ้ยปลาเข็งใหญ่ปลาเข็งใหญ่ก็มี พุ่นน่ะ บาทเดียว บาทเดียวไปตึกอีกเด้อนี่บาทนี้ได้ปิ้งเลยเนี่ยบาทเดียวได้แล้วแรงตัวนี่ พุ่นน่ะ ปลาขาวหน้ามีแต่ตัวไข่ๆพี่น้องพุ่นน่ะ
อยากว่า
เอออีสานบ้านยายกินจะได้กินปิ้งปลาขาวหน้าเบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่ปลาเข็งใหญ่ก็มี พุ่นน่ะ ปิ้งปลาเข็งปิ้งปลาขาวหน้า เออมันสิเป็นจังไดนี่ <laughs> มันสิถืออีกวะเนี่ย บาทเดียว บาทเดียวแล้วแรงเลยยายกินแต่ห้องสองเท่าอ่ะ
หอย
เออมีหอดอีหอย บ่เอาก็เอาลงไปปล่อยขันบ่พอ
ปล่อยไหม
เออสร้างมีปลาขาวหน้าแถวะ
ขาวหน้าปลารด
ปลารดกระเทือกเอามันแหนทีติ
ปลารดได้สองตัวแล้ว แหชีเนาะ
นั่นน่ะปลาเข็งพี่น้อง ปลาเข็งตัวใหญ่อยู่เด้อ
มันไปเขียงธรรมชาติหรือเปล่านั่น ปลาหมอเทศตัวนี้
อืม เอาลงไปเสียไว้น้ำ จังสีสดบ่มีน้ำแข็ง อีสานบ้านยายกินยี่หลีตัวนี่ อยู่หน้าอยู่ในสาก็มีป่าขาวหน้าพี่น้องตัวน่ะสากลางทง สากลางทงสาปลากล้วยสาคู่นุชนี่ล่ะ เห็นน้ำบ่ท่านได้หลายก็เลย บอกเด็กหน่อยไปเอาแหมาวาน ถ้าเสียได้ป่าปิ้งสวยว่าสั่น มีอีหลีปลาขาวหน้าเป็นตะปิ้งแซ่บอยู่พี่น้องพุ่นนะสาน้อยๆสาไลหนึ่งนี่ล่ะ สาไลหนึ่ง บ้านเขาบ้านได้แล้วอยู่ ปันหน้าท่านแล้วอยู่เหลือสามให้พี่น้องเอ้ยพุ่นนะผู้ปันหน้า พุ่นนะลูกน้อง ลูกน้องก็คือหอดเอ้ยคือหอดอีตาว่างที่อุดเด
เอาใส่ป่าอยู่ใส่ใหญ่
พุ่นน้ำในกวางพุ่นน่ะตึกแหอยู่พุ่นน่ะ ปลาขาวหน้า อยากเรียนน้ำก็ไปลงเรียนทำไมเย็นดีอยู่พุ่น
เรื่องยาวสุดใหญ่จัง
อืม <laughs> แห่งดีแล้วเด้ล่ะทางโน้น ก็น่าเป็นตะเกิดดีเยอะบ้านนี้
เราไปยังตลาด
เราไปซื้อเหล็กอีตาพ่องไปซื้อเหล็กมาเฮ็ดอัน
เอาคือบ่เห็นคือมาแต่ตลาดอยู่
แท่งน้ำ
โอ้ปลูกปลูกบักแตงโมวะ
<laughs> จะปลูกบักแตงดีเนาะ <laughs> สีแรงคือไดบู้บาทนี่
ร้อยคนมันถึงนำมาเยี่ยมมาแรง
ขอบคุณหลายๆที่ติดตาม อิสานบ้านยายจีน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อพี่น้องเด้อ